สวัสดีค่ะท่านที่หาที่ดินบ้านพักตากอากาศวิวเขาแปลงเล็กนะคะ วันนี้อุพามาอัปเดตที่ดินแปลงนี้ค่ะ พิกัดอยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ขนาด แปดสิบ ตารางวานะคะ ซึ่งตอนนี้เหลือเพียง สอง แปลงสุดท้ายนะคะ เป็นบรรยากาศ ในแปลงเลยนะคะ วิวภูเขาพระอยู่ด้านหลังแบบนี้ค่ะ อยู่ในชุมชนนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ ถนนคอนกรีตนะคะ กว้าง สิบสอง เมตรค่ะ แปลงที่ว่างอยู่ก็คือจะเป็นแปลงหมายเลขสองนะคะ แล้วก็หมายเลขสามค่ะ ส่วนแปลงหมายเลขหกนะคะ เพื่อนบ้านสร้างบ้านขึ้นแบบนี้เลยสวยมากเลยนะคะ พาแอบมาดูนะคะ นี่เป็นบ้านที่เพื่อนบ้านซื้อไปนะคะ ก็สร้างบ้านได้สวยงามนะคะ ออกแบบจัดสวนแล้วก็มีบ้าน พักตากอากาศแบบนี้เลยค่ะ ภูเขาก็อยู่ใกล้แบบนี้เลยนะคะ มาตอนบ่ายสามโมงนะคะ ลมพัดเย็นสบายมากๆ วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ด้านหน้าที่รถจอดอยู่ก็คือเป็นแปลงหมายเลขหนึ่งนะคะ ซึ่งท่านทำบ้านนอกดาวอยู่นะคะ ก็จะมีแปลงหมายเลขสอง หมายเลขสาม แล้วก็หมายเลขสี่นะคะ เนี่ยค่ะพื้นที่นะคะที่ปรับให้ดูก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าสร้างขึ้นมาเต็มพื้นที่ก็จะน่าอยู่แบบนี้เลย นี่ก็คือเป็นถนนรอบ แปลงเลยนะคะ ก็จะเป็นถนน ซี แพค อัดแน่น สิบสอง เมตรค่ะ ก็ บ้านพักนะคะ ขนาด แปดสิบ ตารางวา รั้วรอบขอบชิดนะคะ เห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ตอนนี้นะคะ ท่านที่ซื้อที่ดินขนาด หนึ่งไร่ สองไร่ สามไร่ขึ้นไปก็ดูแลยากนะคะ เนื่องจากพอเป็นบ้านสวนหญ้าก็จะรกครึ้มแบบนี้เลยนะคะ ใครที่แพนจะ ซื้อที่ดินเพื่อมาสร้างบ้านพักตากอากาศที่ดินแปลงเล็กก็แนะนำเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็พอสร้างแล้วก็ใหญ่มากๆเลย น่าอยู่มากๆเลยนะคะ หลังนี้ เท่าที่เห็นนะคะ ก็จอดรถได้ถึงสามคันเลยนะคะ นี่ สนใจมาเป็นเพื่อนบ้านสวนวัยเกษียณนะคะ หลังนี้นะคะ ทักแชทแอดไลน์แม่อุ๊ที่ดินทุกแพลตฟอร์มนะคะ หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก สอง สี่ สอง แปด ค่ะ บ้านสวนวิวเขา นครนายก แปลงเล็ก แปดสิบ ตารางวา เจอกันที่แปลงที่ดินค่ะ ฝากกดตาฝากกดติดตามแม่อุ๊ที่ดินทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ จะมาใช้ชีวิตเป็นบ้านสวนนะคะ ปลูกผักนี่ค่ะ เป็นแปลงมะเขือนะคะ แล้วก็ สร้างเป็น บ้านสวนอยู่แบบหลังนี้เลยนะคะ เป็นแปลงที่หนึ่งค่ะ ติดกับถนนสาธารณะเลยนะคะ เป็นที่ดินอุดมสมบูรณ์นะคะ นี่ก็จะเป็น มะละกอฮอลแลนด์นะคะ ด้านหน้าโครงการติดกับถนน สาธารณะคอนกรีตแบบนี้เลยนะคะ อย่างแปลงที่หนึ่งเนี่ยค่ะ ท่านก็ทำเป็นบ้านสวนนะคะ ดูกล้วยคือลูกใหญ่มากๆเลยนะคะ รอบรั้วก็มี ขนุนนะคะ เนี่ยค่ะ เหลือสองแปลงสุดท้ายนะคะ นี่คือเป็นพื้นที่ขนาด แปดสิบ ตารางวานะคะ จะมาสร้างเป็นบ้านสวนเกษตรแปลงเล็กแบบนี้นะคะ ไว้พักผ่อนหรือจะมาสร้างเป็นบ้านพักตากอากาศ เป็นรีสอร์ทให้เช่าก็ได้เลยนะคะ นี่ พื้นที่แบบนี้เลย ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามแม่อุ๊ที่ดินทุกแพลตฟอร์มนะคะ จะเจอที่ดินสวย ราคาถูกตามเจ้าของแบบนี้ก่อนใครค่ะ